ค่ะ วันนี้ก็จะมาอธิบายข้อตัวอย่าง ห้าจุดเก้า นะคะ อันดับแรกเลยปฏิกิริยาของก๊าซอ่ะเขาให้มาที่ สอง เอ ไป R นะคะ แล้วก็ให้ค่า วี ซี ที อาร์ เนี่ยเท่ากับ สอง ลิตร แล้วก็พบว่าอัตราการหายไปของสาร A เนี่ยเป็นลบ อาร์ เอ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ซี เอ กำลังสอง หน่วยเป็นโมล per ลิตร per sec นะคะ จากโจทย์เนี่ยเขาให้หาอัตราการไหลเชิงปริมาตรที่ทางเข้าเครื่องปฏิกรณ์ แล้วเขาก็บอกว่า เขาเนี่ยป้อนสารบริสุทธิ์สาร A บริสุทธิ์สาร A นะคะ ความเข้มข้นเท่ากับ หนึ่ง โมล per ลิตร ก็แปลว่า ซี เอ ศูนย์ ของเขาเท่ากับ หนึ่ง โมล per ลิตร และความเข้มข้นสาร A ที่ขาออกเครื่องปฏิกรณ์เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ก็แปลว่า ซี เอ ของเขาเนี่ยออกมาแล้วนะได้ ศูนย์จุดห้า โมล per ลิตร นั่นเอง ค่ะ อันดับแรกเลยเราเนี่ยต้องมาดูกันที่ปฏิกิริยาปฏิกิริยาของเขานะคะ ก็คือ สอง เอ ไป หนึ่ง อาร์ แปลว่าถ้า A เดียวเนี่ยก็จะได้แค่ หนึ่งส่วนสอง อาร์ นั่นเองค่ะ โอเค อันดับแรกเลยเราต้องหาค่า ซี เอ นะคะ ซี เอ นะคะของเราเนี่ยจะต้องเป็น ซี เอ ศูนย์ คูณกับ หนึ่ง ลบ เอ็กซ์ เอ ส่วนด้วย หนึ่ง บวก epsilon A เอ็กซ์ เอ จากอันนี้นะคะในกรณีในกรณีนี้เนี่ยมันมีค่าสัมประสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวด้วย เราต้องใช้ ln A ตัวนี้ค่ะ ค่ะ การหาค่า ln A นะคะก็คือ วาย เอ คูณกับ del A ค่า วาย เอ ของเรานะคะ เนื่องจากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสารบริสุทธิ์ มันจึงเท่ากับ หนึ่ง ค่ะ ส่วน del A เนี่ยค่ะ จะคิดจากปฏิกิริยาตรงของเรานะคะ อันดับแรกเลย ถ้าเป็นสารตั้งต้นนะคะ ถ้าไม่มีเลขเนี่ยก็คือลบหนึ่ง จำไว้ว่าสารตั้งต้นต้องเป็นลบนะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์ต้องเป็นบวก อันนี้นะคะ เราก็มีค่าเท่ากับส่วนสอง ก็แปลว่าบวกกับหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ดังนั้น del A ของเรานะคะ จะมีค่าเท่ากับลบ ศูนย์จุดห้า ค่า epsilon A ของเราค่ะ ก็จะมีค่าโดย วาย เอ เท่ากับหนึ่งโดย del A เท่ากับลบ ศูนย์จุดห้า epsilon A จะเท่ากับลบ ศูนย์จุดห้า นั่นเองค่ะ ค่ะ เราก็จะมาใส่ค่าลงไปนะคะ ใส่ตรงนี้ก่อนเนาะ ก็จะเป็น ซี เอ เท่ากับ ซี เอ ศูนย์ เท่ากับหนึ่ง หนึ่ง ลบ เอ็กซ์ เอ เพราะเราไม่รู้ เอ็กซ์ เอ นะคะ โจทย์ไม่ได้ให้มาเนาะ ก็เป็น หนึ่ง ลบ บวกกับลบ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ เอ็กซ์ เอ อ๋อ เราลืมใส่ ค่า ซี เอ นี้นะคะจะเป็น ศูนย์จุดห้า ค่ะ เนื่องจากนี้ค่า ซี เอ เป็น ศูนย์จุดห้า นะคะ เราก็ย้ายข้างปึ๊บปึ๊บไปเพื่อที่จะหาค่า เอ็กซ์ เอ ออกมาค่ะ นั่นก็คือเราย้ายข้างก่อนปึ๊บ มาที่เอาข้างล่างคูณข้างบนนะคะ ก็คือเป็น ศูนย์จุดห้า หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดห้า เอ็กซ์ เอ เท่ากับ หนึ่ง ลบ เอ็กซ์ เอ แทนอันนี้ลงเข้าไปก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า ลบกับ ศูนย์จุดสองห้า เอ็กซ์ เอ เท่ากับ หนึ่ง ลบ เอ็กซ์ เอ เราก็ย้ายให้ ศูนย์จุดห้า อยู่กับ เอ่อ เอ็กซ์ เอ อยู่กับ ศูนย์ อยู่กับ เอ็กซ์ เอ นะคะ ค่าอยู่กับค่านะคะ ก็จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เอาลืมเขียน เอ็กซ์ เอ ดังนั้นนะคะ เอ็กซ์ เอ ของเราเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ด จากโจทย์นะคะ เขาให้อัตราการหายไปของสาร A เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ซี เอ กำลังสอง โอเค ดังนั้นนะคะ วี ซี ที อาร์ เท่ากับ เอฟ เอ ศูนย์ เอ็กซ์ เอ ส่วนด้วย ลบ อาร์ เอ เอฟ เอ ศูนย์ ของเรานะคะ จะสามารถเรียกมาเป็น ซี เอ ศูนย์ วี ศูนย์ เอ็กซ์ เอ ส่วนด้วย ลบ อาร์ เอ ค่า วี ซี ที อาร์ นะคะ ของเราเท่ากับ สอง เดี๋ยวเราเขียนไว้บรรทัดต่อไปดีกว่า ซี เอ ศูนย์ ของเราก็คือ หนึ่ง เราหาค่า วี ศูนย์ นะคะ จากข้อนี้ เอ็กซ์ เอ ของเราก็คือ ศูนย์จุดหกเจ็ด ส่วนตัวข้างล่างนะคะ ก็คือจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า ซี เอ ของเรานะคะ ก็จากการหาอันแรกเมื่อกี้นี้ก็คือตัวนี้ ซี เอ เราไม่ได้เขียนสรุปแบบดีๆเนาะ ซี เอ จะเท่ากับ หนึ่ง ลบ เอ็กซ์ เอ ส่วนด้วย หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดห้า เอ็กซ์ เอ โอเค เราใส่ค่า ซี เอ ตรงนี้ลงไปนะคะ เพราะเป็นกำลังสองด้วย โอเค หนึ่ง ลบ เอ็กซ์ เอ เราก็ใส่ลงไปนะคะ เป็น ศูนย์จุดหกเจ็ด หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหกเจ็ด กำลังสอง เราก็ย้ายค่านะคะ ให้เป็น วี ศูนย์ อยู่ฝั่งนี้เนาะ โอเค เราก็นำค่านี้นะคะ ขึ้นไปคูณกับตัว สอง แทน แล้วก็นำค่านี้เนี่ยมาหารอยู่ส่วนข้างล่าง <coughs> มันก็จะออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า หนึ่งลบศูนย์จุดหกเจ็ด หนึ่งลบศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหกเจ็ด กำลังสอง <coughs> ส่วนด้วย ศูนย์จุดหกเจ็ด ดังนั้นนะคะ วี ศูนย์ ของเราเนี่ยจะได้ค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามหกแปด ลิตร per sec โอเค เรามาสรุปกันนะคะ <coughs> จากโจทย์เนี่ยเขาต้องการหาอัตราการไหลอันอัตราการไหลเชิงปริมาตรที่ทางเข้าเครื่องปฏิกรณ์ก็คือ วี ศูนย์ นั่นเอง เราก็หาได้นะคะ วี ศูนย์ ของเราก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สามหกแปด ลิตร per sec ค่ะ